พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
ตำรวจหลายโรงพักลุกฮือ ออกมาตั้งแถว ปฏิญาณตนว่าพวกเราเป็นตำรวจของประชาชนไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม นี่คือปรากฏการณ์ของสถานีตำรวจของตำรวจ เรียกว่าทั่วฟ้าเมืองไทยที่ออกมาลุกฮือตั้งแถวแล้วก็เรียกว่าปฏิญาณตนต่อหน้า เรียกว่าสถานีตำรวจของตัวเอง เพื่อที่จะเรียกว่าต่อต้าน สิ่งที่ก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน อดีตรองผบตรเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์หลายรายการเลย บอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ตำรวจเนี่ยคือองค์กรอาชญากรรมที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จนทำให้ตำรวจเนี่ยเรียกว่าเสียภาพลักษณ์เป็นอย่างมาก ประกอบกับกรรมาธิการตำรวจกรรมาธิการ มั่นคงของสภาเนี่ยก็ได้รับทราบข้อมูลกรณีที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกมาแฉ ว่ามีอดีต เรียกว่าผบตรเนี่ยเรียกว่ารับส่วยพนันส่วยออนไลน์ แล้วก็มีตำรวจเกี่ยวข้องถึง 200 นาย เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดความมัวหมอง แล้วก็ทำให้ตำรวจเนี่ยเรียกว่าต้องออกมาตั้งแถวประกาศตัวว่าเป็นตำรวจของประชาชนไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม แต่ว่าประเด็นของเรื่องนี้ตัวไอซ์รัชนกสสพรรคประชาชนก็ออกมาบอกว่าตำรวจจะทำแบบนี้เหรอหนึ่งก็คือว่าถ้าอยากให้ ภาพลักษณ์ของตำรวจดีจริงเนี่ยก็ต้องเรียกว่าปฏิรูปองค์การตำรวจ หรือ2จะมาทำแบบนี้เหรอก็คือออกมาตั้งแถวแล้วก็พูด 2-3 ประโยค แล้วก็ทำให้ประชาชนมั่นใจ เลือกเอาแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหน นี่คือคำถามของไอซ์รัชนกที่ถามถึงผบตรถามถึงตำรวจทั่วประเทศ ว่าจะทำให้คนเชื่อใจด้วยการ 1. แก้ไขปัญหา ปรับโครงสร้างตำรวจจริง ๆ หรือจะมาแค่ตั้งแถวแล้วก็ปฏิญาณตนแค่ 2-3 ประโยค แล้วก็ทำให้คนไทยเชื่อใจ จะเลือกแบบไหนก็ลองดู